สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กับช่องทำทู Channel นะคะ
วันนี้เราอยู่ที่คาเฟ่
วันนี้เราอยู่ที่
82 แถวแถวเซ็นทรัลวิลเลจ
คาเฟ่พิกาจูนะครับ
อยากคาเฟ่พิกาชูมันโปเกมอนพิกาชู
ที่ไหนเรา อ๋อเหรอ เดี๋ยวเราจะไปกินเค้กแล้วก็ไปกินเครื่องดื่มเย็นๆกันนะครับ
ใช่
ครับ
เป็นคาเฟ่ที่อยู่ใกล้ๆเซ็นทรัลวิลเลจ นี่ Strawberry shortcake นะครับ
เหมือนเป็นสีฟัน taste of strawberry
ไม่ใช่ อุ้ย
ยาสีฟัน strawberry.
เฮ้ย
Try the cake.
โอเค ลองดู กินแล้วรีวิวด้วยว่าอร่อยไหม
This is a piece.
โอเค
Alright.
Yeah.
Want to try some?
No, I can check mine. Thank you.
โอ้โหเนี่ย
How does it taste? Good? Bad?
Really, really,
Okay.
really, really good.
ย่ากำลังจะกิน ชาเย็น
ตอนนี้
ตื่นเต้นมากเลย
ชาเย็น นั่นคือชาเย็นที่ทิชาชอบ
ขอนิดนึงใช่
ซึ่งมีถึง3แก้ว เพราะว่าปู่ก็กินชาเย็น แม่ก็กินชาเย็น ย่าก็กินชาเย็น แล้วเขาก็ช่วยกันกินชาเย็น
เหมือนพวกเราเป็นปลา
กินไม่กินไม่รู้แต่ปากอยู่ที่หลอดแล้ว
ชากินจริง
ตอนนี้โม้แล้วครับ ต้องเห็นน้ำขึ้นไปตรงหลอดนะครับ ไม่งั้นมันจะเห็นนะครับว่าคุณไม่ได้กินจริง เป็นไงบ้างครับ
มัน เปรี้ยว
หนักกว่าชาเย็นใช่ไหมครับ
มันส้ม
ส้มๆเลยว่ะเปรี้ยวเปรี้ยวเปล่า
นั่นแหละเปรี้ยวๆนั่นแหละครับ
มะนาว
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูดาดฟ้า
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูดาดฟ้ากันนะครับ
เดี๋ยวโอเคไปเลยไป
โอ้ โห
ไปเลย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 
โอ้ยหนูกลัวนะ
โอ้ยร้อน
โอ้ย
โอ้ยชอบ
อันนี้เป็นมุมดาดฟ้าของร้าน คาเฟ่ที่เรามาทานกันนะฮะ ข้างๆก็จะเป็นลานเก็บตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ทามครับ ลานสไลเดอร์
เออมันได้นะเนี่ย
นั่นสิ
แต่คือช็อกแล้ว
ช็อกทำไมคะ ทำไมหนูช็อกคะ
แก้วไทย
อ๋อ scale height นะคะ oh my god
ไม่นะ
โอ้ยพี่ชากลัวความสูงเหรอคะ
ไม่ใช่มันสามารถยกได้ทั้งอันเลยอ่ะ
ยกยังไง
นี่ไงสามารถยกได้อ่ะ เห็นหนูยกไหมหนูยก
อ๋ออย่างเงี้ยแล้วไหนดูดิดูดิดูดิ โอเคสำหรับร้านคาเฟ่นี้นะครับข้างหลังก็มีที่จอดนะฮะ พาไปดูนู่นตัวอะไรอ่ะ พี่ชาไปดูแล้ว นู่น ควาย
ควาย ไปแล้ว
ควายใช่ไหม
นั่นไงควายจริงด้วย
โอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
ควาย เฮ้ย
ไปเลย
What are you waiting for? Let's go go go
นี่
เฮ้ยเสียงสะท้อน
โอเคตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่อีกหนึ่งจุดชมวิวแล้วนะครับ
เมื่อกี้
เมื่อกี้เราอยู่หลังคานู้น
ใช่เมื่อกี้
นี่เมื่อกี้
ใช่นี่ไง
หลังคานู้นก็มีนะครับตรงนู้นเราก็ไปมาแล้วนะครับ
เราไม่โชว์วิดีโอนะ
ทำอย่างกับสไลเดอร์
ใช่
โอ้ยหนูเห็นนกหนูเห็นนก
ไหนนก
ก็เห็นด้วย
ทำไมลุงเซมไม่เห็นนะ อันนี้มีทางขึ้นชั้นสองอุ้ยเครื่องบิน
ไม่นะเขาหลังเฮ้ยบินเครื่องบินมา
เครื่องบินไปแล้ว
Bye passengers. Bye bye. Have a good trip. เรากินเค้กเสร็จแล้วค่ะ
แล้วเราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบา
Bye bye. Bye. See you on the next video.
ยบาย